ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดลูกศิษย์ทุกคนครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้ vocab H S K ภาษาจีน สาม คำนะฮะคำแรกได้แก่โปอีปีปีปีแปลว่ากว่า ใช้ในการเปรียบเทียบนะครับ ใช้ไงฮะ ปีอยู่ตรงนี้นะครับ他比我高他比我高他คือเขา ปีแปลว่ากว่านะ我แปลว่าฉันนะ高แปลว่าสูงนะไวยากรณ์ของการใช้ปีก็คือ A B B adjective นะฮะ A นะฮะตามด้วยตามด้วยปีใช่ไหมฮะอ่าตามด้วยปีแล้วตามด้วย A ตามด้วย B ตามด้วยอะไรฮะ adjective ใช่ไหมฮะ adjective นะนี่คือไวยากรณ์ A B B adjective นะ他比我高คืออะไรรู้สึกครับ他比我高แปลว่าเขาสูงกว่าฉัน เขาสูงกว่าฉันนะครับรู้สึกครับโอเค นี่คือปีนะครับ ตัวที่สองปีเปียอ้าปากเล็กน้อยเปียเปียแปลว่าอย่าหรือห้ามนะครับเปียอยู่ตรงนี้นะครับ别玩手机了别玩手机了นะฮะแปลว่าอะไรครับนะเปียแปลว่าอย่าหรือห้าม玩แปลว่าเล่น手机แปลว่ามือถือ了แปลว่าแล้วอ่า别玩手机了ห้ามเล่นมือถือเลย อย่าเล่นมือถือแล้วนะอย่าเล่นมือถือเลยนะไม่ต้องเล่นแล้วนะครับ เล่นอยู่ทั้งวันใช่ไหมครับ <laughs> โอเคคำต่อไปครับรู้สึกครับ吃安长长长ซึ่งแปลว่ายาวนะครับ ใช่ไงครับ长อยู่ตรงนี้นะฮะ你的头发很长你的头发很长นะฮะซึ่งแปลว่าอะไรครับรู้สึกครับ你แปลว่าคุณ的แปลว่าของ头发แปลว่าเส้นผมนะครับ很แปลว่ามาก长แปลว่ายาว你的头发很长你的头发很长เส้นผมของคุณยาวมาก เส้นผมของคุณยาวมากนะรู้สิครับนะคลิปนี้เราเรียนรู้ vocab อยู่ สามคำเรามาทบทวนก่อนโปอีปีปีปีเปียเปีย长长ลูกศิษย์ที่เรียนถึงตรงนี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ